สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ครบ1เดือนเรามา follow up กันนะครับกับคนใหม่ก็มาจากสุราษฎร์เลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ อ๋อก็แนะนำตัว
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อเมยาภาสังกลับค่ะ ชื่อเล่นชื่อใหม่ค่ะ มาจากสุราษฎร์ค่ะ
อ่า ก็คนใหม่เสริมหน้าอกมา ไซส์ 475 เป็นทรงพุ่งทรง
ใช่ค่ะ
Corse ด้วยเนาะแล้วก็มีปัญหาเรื่องอกไก่กระดูกนูนซึ่งก็หาข้อมูลมา
ใช่
เต็มที่
เยอะค่ะ
เพราะว่ากลัวหลายอย่างเนาะเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
หน้าอกเรามันก็ดูไม่ได้ปกติเหมือน 100%อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงกับอกไก่เรารู้สึกว่ามันเป็นยังไงหน้าอกเรามันผิดปกติกว่าคนอื่นยังไง
คือที่หนูกังวลก็คือเราเป็นคนที่อกนูนนูนมากค่ะ
นูนนูนมากๆตรงกลางใช่ไหม
คือใช่ค่ะแล้วก็กลัวว่าถ้าเสริมไปแล้วมันจะชี้ออกด้านข้างอย่างนี้หรือเปล่า
อืมอืม
คือวิตกกังวลเยอะมากค่ะ
อืม
แล้วก็กลัวเรื่องการแบบว่าเจ็บด้วย
อืม เจ็บอ๋อเพราะมีประสบการณ์เนาะพอไปเสริมมาแถวแถวบ้านคนรู้จักนี่ทำกันมาเจ็บ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไปเคยไปเฝ้าพี่สาวพี่สาว
พี่สาวก็ทำนมมา
บอกว่าเจ็บเหมือนสิบล้อทับเลยกว่าจะฟื้นตัวเป็นอาทิตย์อะค่ะถึงจะดีขึ้น
อ๋อ โอ้อืมเราก็กลัวเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยหาข้อมูลว่าไม่ต้องทำแถวบ้านหรอกมากรุงเทพดีกว่า
ใช่ค่ะหนูศึกษาแล้วก็ดูรีวิวจากหลายที่เยอะมากแล้วก็ พอเจอ Dreamclinicth แล้วก็ดูชื่อคุณหมอแล้วก็ไป search หาก็ติดหนึ่งในอันดับในการคุณหมอศัลยกรรมหน้าอกด้วยค่ะ
อ๋อก็เป็นแพทย์เฉพาะทางด้วยถ้าจะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ชัวร์กว่านี้ก็ไปเช็คก็เว็บไซต์แพทยสภาก็จะเช็คได้ว่าเป็นแพทย์เฉพาะทาง
ใช่ เราก็เลยสบายใจเพิ่มขึ้น
แล้วชอบทรงยังไงของที่ Dreamclinicth บ้างครับ
คุณหมอชอบทรงคุณหมอเสริมแบบมันดูแบบไม่โป๊เกินดูแบบเป็นธรรมชาติลุคแบบว่า feel ดาราค่ะไม่เราไม่ได้ใส่เซ็กซี่อะไรด้วยค่ะ
ไม่จำเป็นต้องแบบเห็นเป็นก้อนขึ้นมาชัดๆขอบๆซึ่งจริงๆนี่ก็คือไม่ได้ไซส์เล็กเนาะ
ใช่ ไม่ ใช่
475
ใช่ค่ะ
เป็นรุ่น Corse ทรงพุ่งนะครับ
ค่ะ
อ่าซึ่งก็คิดว่า หน้าอกถ้าหน้าอกที่สวยอ่ะมันก็ต้องพอดีตัวต้องไม่แบบเป็นบล็อกเป็นลูกขึ้นมาถึงแม้จะเป็นทรงพุ่งก็ตามอะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปัญหาเรื่องอกไก่ซึ่งก็อันนี้ก็สำคัญว่าถ้าอกไก่เนี่ยมันห้ามเลยนะว่าห้ามไปทำใต้กล้ามเนื้อ
ค่ะ
เพราะใต้กล้ามเนื้อจะยิ่งดันให้ ตรงกลางเนี่ยห่างแล้วก็นมจะตกลงไปข้างล่างหัวนมชี้แบบขึ้นข้างบนเยอะมากอย่างเงี้ยนะไม่ได้ใต้กล้ามเนื้อไม่ดีแต่เหนือกล้ามเนื้อก็ต้องมีเทคนิคพิเศษเนาะ
อ๋อ ค่ะ
คือเหนือกล้ามเนื้อถ้าแบบสมัยก่อนเขาก็แบบ ใส่ไปเลยเหนือกล้ามเนื้อแล้วก็ อาจจะไม่ได้ยืดเนื้อไม่ได้มีการเอาเป็นแบบ subfascial เยื่อหุ้มใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อซึ่งมันก็จะทำให้ดูเป็นบล็อกได้ทำให้อย่างที่บอกมันเจ็บได้ก็มีนะแต่ว่าเทคนิคที่ทำเนี่ยทำให้ยืดเนื้อให้พอวางตำแหน่งซิลิโคนให้ดีนะก็เลย
ค่ะ
ส่องกล้องด้วยใช่ไหมครับมีใส่สาย
ค่ะใช่ค่ะ
drain ด้วยหิ้วไปสักวันสองวัน
ใช่ค่ะ
ก็ทำให้ได้ผลที่ดีไม่ได้ทรงที่สวยแล้วก็ไม่เจ็บ
ใช่ค่ะ ใช่ไม่เจ็บเลยก็ความเจ็บ เต็ม10อะหนูให้แค่2หรือ3มันแค่ตึงๆนะหนูมีความ
แค่ช่วงแรกเนาะ
ใช่ค่ะแค่ช่วงแรกพอหลังจากนั้นก็คือปกติจนคิดว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะมันไม่ได้เหมือนที่เขาพูดแต่หนูว่ามันน่าจะเป็นที่เทคนิคหมออยู่ที่หมอด้วยค่ะ
อืม ใช่ ใช่ก็คือเสริมหน้าอกที่ดีเนี่ยจะต้องทำให้โพรงเนี่ยมันพอดีเขาเรียกว่าฟิตพอดีกับตัวซิลิโคน
อ๋อ
ถ้ากว้างเกินไปมันก็หลวมพลิกได้ถ้าแน่นเกินไปก็คือเป็นบล็อกสองเจ็บ
ค่ะ
เนี่ยซึ่งจะเจอกันเยอะ
อ๋อค่ะ
หรือบางทีวางไม่ถูกตำแหน่งเอาไปใส่ใต้กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็รัดแล้วก็เจ็บมากอันนี้ก็นอนติดบางคนแบบติดเตียงไปอยู่เป็นเดือนก็มีอันนี้ก็คือทำด้วยเทคนิคเก่าเทคนิคที่ไม่ดีไม่ยืดเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเราก็เคยมีประสบการณ์แล้วเนาะหลายคนและที่เพื่อนๆที่รู้จัก
อ๋อค่ะ อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เราก็เลือกมาทำที่นี่ก็
ค่ะ
feedback เป็นยังไง1เดือนที่ผ่านไปนี่เราฟื้นตัวเร็วเนาะ
เร็วมากค่ะ
ไม่เจ็บแล้วก็ สัก2 สัปดาห์ก็เหมือนใส่ชุดอะไรได้เกือบปกติแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงทรงตอนนี้เรา
ก
ชอบมากน้อย็แค่ไหนครับ
ชอบมากค่ะมันดูแบบว่าตอนแรกก็กังวลว่า เราทำไซส์ใหญ่อะเนาะกลัวแบบว่าเออเวลาไอ้นี่มามันจะใหญ่หรือเปล่ามันจะดูแบบว่าดูโป๊ไปเกินหรือเปล่าแต่จริงๆแล้ว
ดูปลอมๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วก็ได้ตามที่ต้องการค่ะ
คือเราเป็นคนตัวสูงหน่อยแล้วก็มีความเป็นกระดูกอกไก่นะหน้าอกมันจะกว้างถ้าเราไปใส่เล็กเนี่ยบางทีมันก็จะไม่ได้คับซีตามที่เราต้องการ
ใช่ ค่ะก็ของหนูเป็นปัญหาที่อกไก่ที่นูนมากๆแบบชนิดที่แบบว่า
เยอะเยอะที่สุด
หนูไม่เคยเห็นเคสไหนประมาณของหนูเลย
หมอก็ว่านานๆทีเจอเยอะขนาดนี้ทีแล้วก็เรียกว่าเป็นเคสทำยากเนาะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ feedback ที่ดีเนาะ
ค่ะภูมิใจแล้วก็แบบคุ้มกับที่ตัดสินใจมา เดินทางมาทำที่นี่ค่ะ
ครับก็1เดือนเราก็มาเจอกันเนาะจริงๆเราเดือนแรกก็จะเจอกันสัก4-5
ค่ะ
ครั้งแล้วล่ะแต่เดือนหน้าเดี๋ยวก็เจอกันอีกก็มาเช็คทรงมาปรับทรงบางคนเนี่ยเนื้อตึงอาจจะต้องมีการนวดมีการให้กินยาลดพังผืดอะไรต่อเนาะซึ่งที่
ค่ะบ่อย ได้ค่ะ ค่ะ
Dreamclinicth นี้ follow up ตลอดแน่นอนคือมีปัญหาอะไรรีบแก้แล้วก็จะได้ผลที่ดีอย่างเงี้ยนะครับได้ทรงที่สวยแล้วก็
ค่ะ
ปลอดภัยนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ